โอเคมาคุณคลิปนี้ lecture 7 เป็นเรื่องของ regulatory mechanism เนาะผมจะพูดอยู่ 3 เรื่องในคลิปนี้ก็คือ baroreceptor local control แล้วก็การควบคุม blood volume โอเคมาเริ่มเลยเรื่องแรก baroreceptor baroreceptor เนี่ยเป็น receptor ที่ใช้วัดความดันเลือด ซึ่งเป็น stretch receptor วัดความยืดของผนังหลอดเลือด เพราะว่าความดันเลือดมันเกิดจากการที่เลือดมันไปดันผนังหลอดเลือดถ้าดันมากหลอดเลือดก็ยืดมาก ก็คือวัดความยืดนี้ไงความยืดนี้มันบ่งบอกถึงความดัน ในร่างกายเราเนี่ยมี baroreceptor อยู่3จุด ตามรูปนี้ ก็คือ มี2จุด อยู่ที่ internal carotid artery ตรงส่วนที่เรียกปองๆตรงส่วนที่ปองๆตรงโคนมันเนี่ย ที่เรียกว่า carotid sinus มีอยู่2จุดนี้ แล้วก็มีอีกที่หนึ่ง อยู่ตรง aortic arch รวมเป็น3จุด ไอเซนเซอร์3จุดนี้นี่แหละมันจะทำหน้าที่ในการวัดความดันของเลือด วัดเพื่ออะไรเพราะว่าร่างกายเราเนี่ยต้องการจะควบคุมให้ความดันของเลือดเรามันอยู่ใน range ที่มันค่อนข้างจะคงที่ตลอดถ้าเกิดว่ามันต่ำเกินไปไม่ดีปรับให้สูงขึ้นสูงเกินไปไม่ดีปรับให้ต่ำลงแล้วจะรู้ได้ไงว่าตอนนี้มันเป็นเท่าไหร่ ก็เซ็นเซอร์พวกนี้แหละเป็นตัววัด ถ้าเกิดว่าความดันมันสูง ผนังหลอดเลือดก็ยืดมากพอมันยืดมากปุ๊บมันก็จะกระตุ้นให้เกิดการส่งสัญญาณที่ถี่ ถ้าเกิดว่า blood pressure มันน้อย มันก็จะตรงกันข้ามมันก็จะส่งสัญญาณที่ห่าง แล้วไอ้สัญญาณที่ว่ามันส่งไปไหนมันส่งไปสมองส่วนที่ชื่อว่า medulla oblongata แล้วหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นต่อ มาดูที่รูปนี้เอาละกัน โอเคสิ่งที่ผมเล่าอยู่เมื่อกี้ก็คือว่า blood pressure เปลี่ยนนะมันสูงขึ้นหรือมันต่ำลง เสร็จแล้วไอ้ตัวที่ sense ได้ก็คือพวก baroreceptor เนี้ยมัน sense ได้ปุ๊บมันก็ส่งสัญญาณไปตาม sensory neuron ส่งไปหา medulla oblongata แล้วตัว medulla oblongata นี่แหละก็จะเป็นตัวประมวลผลว่าเฮ้ยสัญญาณแบบนี้ สัญญาณความถี่แบบเนี้ยเรียกว่าความดันมากหรือความดันน้อยวะ แล้วมันก็จะส่งสัญญาณต่างๆเพื่อไปปรับนู่นปรับนี่เพื่อให้ความดันมันกลับมาถูกต้อง ความดันเรารู้มาจากบทที่แล้วว่า blood pressure ขึ้นอยู่กับ cardiac output กับ total peripheral resistance ซึ่ง cardiac output มันก็คือ heart rate กับ stroke volume ดังนั้นถ้าคุณอยากจะปรับความดันนะคุณก็มาปรับไอ้3ค่านี้แหละ ความดันสูงเกินใช่ไหม ก็ปรับให้ heart rate ลดลง ปรับ stroke volume ให้ลดลง ปรับ TPR ให้ลดลง ให้มันกลับมาเป็นเหมือนเดิม ความดันต่ำเกินใช่ไหม ก็ปรับให้ heart rate เพิ่มขึ้น stroke volume เพิ่มขึ้น TPR เพิ่มขึ้น ให้กลับมาเป็นเหมือนเดิม ดังนั้นมันจะวนอยู่กับพารามิเตอร์อะไรพวกนี้ แล้วมันไปมีผลยังไง อ่ะ ก็คือ มันก็ไปส่งผลต่ออวัยวะต่างๆ ที่มันมีผลต่อค่าพวกนี้นี่แหละ ไปส่งผลกับ SA node ซึ่ง SA node เนี่ยก็ควบคุม heart rate เนาะ ventricle ควบคุมความแรงในการบีบตัวก็ควบคุม stroke volume arteriole ก็คือเป็นตัวที่ควบคุม TPR แล้วก็ vein ควบคุม preload ซึ่งมันก็จะไปควบคุม stroke volume อีกทีหนึ่งอะไรประมาณนี้ ซึ่งการควบคุมเนี่ยมันก็จะทำผ่าน autonomic nervous system ก็คือพวก parasympathetic กับ sympathetic คุณจะเห็นว่า parasym เนี่ยไปส่งผลกับ SA node อยู่ที่เดียวเลย เพราะอย่างที่เคยบอกไปในเลคเชอร์5ว่าแบบว่า parasym มันส่งผลอยู่ไม่กี่อย่างหรอกหนึ่งในนั้นก็คือ SA node ส่วน sympathetic จะส่งผลเยอะกว่า ไปกระตุ้น SA node ก็ได้ ไปกระตุ้นให้ ventricle บีบตัวแรงขึ้นก็ได้ ไปกระตุ้นให้ arteriole หดตัวก็ได้ กระตุ้นให้ vein หดตัวก็ได้ sympathetic จะมีผลเยอะกว่า แล้วไอ้ส่งผลที่ว่าเนี่ยมันส่งผลอะไรบ้าง มาดู ด้านล่างนี้ สมมุติว่าในกรณีนี้ มันจะเป็นกรณีที่ blood pressure เพิ่มขึ้น ถ้าเกิดว่า blood pressure ลดลงก็เป็นตามนี้เหมือนกัน แต่มันก็จะตรงกันข้ามเนาะ blood pressure เพิ่มขึ้น มันก็จะไปกระตุ้นให้ baroreceptor เนี่ยส่งสัญญาณถี่ขึ้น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  ส่งสัญญาณผ่าน sensory neuron ไปที่ medulla oblongata medulla oblongata ก็จะเป็นตัวประมวลผลว่า เฮ้ย แบบนี้ความดันเรียกว่าความดันเยอะว่ะ เราต้องปรับมันลงดีกว่า เราจะปรับมันลงยังไงดี ปรับมันลงโดยการไปกระตุ้น parasym ให้มากขึ้น แล้วก็ไปกระตุ้น sympathetic ให้น้อยลง อันนี้ common sense เนาะ parasym ที่ถูกกระตุ้นให้มากขึ้น อย่างที่บอกว่า parasym มันจะมีไปมีผลกับเฉพาะ SA node สิ่งที่มันทำได้ก็คือมันก็หลั่งอะซิทิลโคลีนออกมา จับกับ M receptor แล้วมันก็ทำให้ SA node เนี่ย fire action potential น้อยลง heart rate ก็ต่ำลง heart rate ต่ำลง cardiac output ก็ต่ำลง แล้ว blood pressure ก็ลดลง อีกขาหนึ่งที่มันไปทำนู่นทำนี่กับ sympathetic เฮ้ยความดันสูงเกินแล้วว่ะเราไม่ควรจะกระตุ้น sympathetic เยอะเกิน มันก็ไปลดการกระตุ้น sympathetic ทำให้ norepinephrine ที่หลั่งออกมา มันลดลง มันก็เลยทำให้ artery smooth muscle ของ arteriole มันคลายตัวเกิด vasodilation ทำให้ ventricular myocardium หรือว่าหัวใจห้องล่างเนี่ย บีบตัวน้อยลง ไปกระตุ้นไม่ใช่ไปกระตุ้น SA node ไปกระตุ้น SA node ให้น้อยลงทำให้ heart rate มันลดลงทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ส่งผลเหมือนกัน ก็คือลด blood pressure ขอโทษ Vasodilation ก็คือมันจะไปลด TPR เนาะ ลด force of contraction ก็คือลด stroke volume ลด heart rate ก็คือลด heart rate ตามนี้ สุดท้ายความดันก็จะกลับมาเป็นปกติ อันนี้คือกลไกการควบคุม และมันคือ homeostasis ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราพูดถึง homeostasis ปุ๊บ เราจะต้องบอก 3 อย่างนี้ให้ได้ ว่าใน loop เนี้ย ใน loop การควบคุมเนี้ย อะไรคือเซนเซอร์ อะไรคือ integrating center แล้วก็อะไรคือ effector อย่างในกรณีนี้เซนเซอร์ก็คือตัววัดความดัน ก็คือ baroreceptor จากนั้นไอเซนเซอร์ที่วัดได้เนี่ยมันก็จะส่งผล มันก็จะส่งไอค่าที่วัดได้เนี่ยไปหาส่วนที่ใช้การประมวลผล ซึ่งในที่นี้ก็คือ medulla oblongata ดังนั้นคุณจะเห็นว่าคนที่เป็นตัวตัดสินว่านี่ความดันสูงหรือความดันต่ำไม่ใช่ baroreceptor นะ baroreceptor คือมันก็ส่งสัญญาณของมันไป แต่ตัวที่เป็นตัวตัดสินว่าเฮ้ยส่งสัญญาณมาถี่แบบนี้ความดันสูงแน่เลย หรือส่งสัญญาณมาห่างแบบนี้ความดันต่ำแน่เลย อยู่ที่ medulla oblongata ไม่ใช่ baroreceptor นะ แล้ว effector ก็คือตัวที่แสดงออกผลมา ก็คือจะเป็นพวก vessel กับ heart ที่ไปทำนู่นทำนี่อย่างที่ได้กล่าวไป เพื่อให้ความดันมันเพิ่มขึ้นหรือลดลงก็ว่าไปนะ โอเค อันนี้เราจบเรื่องกลไกการควบคุมของ baroreceptor แล้ว แต่ว่ามันจะมีรายละเอียดยิบย่อยอะไรอีกนิดนึงที่ต้องพูดเพิ่มเติมนะ ผมขอเรียกเป็นสิ่งที่ควรรู้เพิ่มเติมแล้วกัน อย่างแรกคือ vascular tone ก็คือหลอดเลือดเราเนี่ยมันจะมีการหดตัวอยู่ประมาณหนึ่งตลอดเวลาอยู่แล้ว ถึงแม้ว่าช่วงนั้น sympathetic จะไม่ได้เด่นก็ตาม แต่ว่า sympathetic ที่มันอยู่ใน background ของมันอ่ะ มันยังมีอยู่ ก็คือตามรูปนี้ ว่าคุณเห็นไหมว่าถึงแม้ว่ามันจะเป็นในภาวะปกติเนี่ย sympathetic มันก็ยังมีการกระตุ้นอยู่เสมอ ดังนั้นหลอดเลือดมันเลยต้องหดตัวอยู่นิดนึงตลอด แต่ถ้าเกิดว่า sympathetic กระตุ้นให้เพิ่มขึ้นหลอดเลือดก็หดตัวมากขึ้น ถ้าเกิดมันกระตุ้นน้อยลง มันก็ vasodilate แค่นั้น เพียงแต่ว่าต้องการบอกว่ามันมีการกระตุ้นอยู่ตลอดเวลานะ ไม่ใช่ว่ามันจะอยู่ๆมันจะหายไปเลย เวลาปกติ แล้วก็ same ligand ถ้าเกิดว่า ligand เดียวกัน แต่ว่า receptor ในต่างกัน ผลลัพธ์ที่ออกมาก็ต่างกันเหมือนกัน เหมือนรูปนี้ ฮอร์โมนชนิดเดียวกันเลย อีพิเนฟริน อีพิเนฟรินมันจับได้ทั้งอัลฟาทั้งเบต้า แล้วหลอดเลือด ใน splanchnic มันก็มีทั้งคู่ ถ้าเกิดว่า อีพิเนฟริน มันไปจับกับอัลฟา อัลฟาเนี่ย เป็น GQ ถูกไหมอัลฟา1เป็น GQ GQ พอส่งสัญญาณปุ๊บมันกระตุ้นให้เกิดแคลเซียมในเซลล์มากขึ้น ดังนั้นมันก็เลยเกิด vasoconstriction แต่ว่า beta 2 beta 2 นี่เป็น GS GS จับแล้วทำให้ cyclic AMP เมื่อมากขึ้น ดังนั้นหลอดเลือดก็เลยคลายตัวเกิด vasodilation ถึงแม้ว่าฮอร์โมนจะเป็นตัวเดียวกัน สารสื่อประสาทตัวเดียวกัน receptor ต่างกัน ผลลัพธ์ต่าง ประมาณนี้ ซึ่ง อัลฟาเนี่ย อัลฟามันจะมีเยอะ อยู่ใน splanchnic arteriole แต่เบต้าเนี่ยจะมีเยอะ อยู่ใน muscle หมายถึง arteriole ที่เลี้ยง muscle skeletal muscle เพราะว่าเวลา sympathetic activate ปุ๊บ เราต้องการจะให้เลือดไปเลี้ยงระบบย่อยอาหารน้อยลง มันก็เลยเกิด vasoconstriction ที่ splanchnic arteriole แต่ว่าเราต้องการให้เลือดเนี่ยไปเลี้ยงที่กล้ามเนื้อลายมากขึ้น มันก็เลยเกิด vasodilate ที่ arteriole ที่ muscle ประมาณนี้ โอเค จบประเด็นแรกเรื่องของ baroreceptor ประเด็นต่อมาเรื่องของ local control อันนี้ไม่ได้มีอะไรมาก Local control เนี่ยคือมันจะเป็นการควบคุมปริมาณเลือดที่ไหลไปยังอวัยวะที่ใดที่หนึ่งเท่านั้น ไม่ได้ควบคุมจากระบบประสาท เพราะถ้าเกิดว่าคุณควบคุมจากระบบประสาทผ่านซิมหรือพาราซิมเนี่ยมัน activate ทั้งร่างกาย แต่ว่าอันเนี้ยเราต้องการอยากให้เลือดไปเลี้ยงอวัยวะใดอวัยวะหนึ่งน้อยลงหรือมากขึ้นเฉยๆ มันก็จะมีการควบคุมแถวแถวอวัยวะนั่นเอง เรียกว่า local control มันก็จะควบคุมด้วย paracrine signal ซึ่งมีอยู่ 2 กลไกหลักๆ ที่อาจารย์เน้นในสไลด์เนาะ ก็คือ เดี๋ยวผมทำดีๆก่อน ก็คือ active hyperemia กับ reactive hyperemia hyperemia เนี่ย hyper แปลว่ามาก remia แปลว่าเลือด ดังนั้น hyperemia แปลว่ามันคือกลไกที่ทำให้เลือดเนี่ยไปเนื้อเยื่อใดเนื้อเยื่อหนึ่งมากขึ้น จากการที่ arteriole มัน vasodilation มีอยู่ 2 อย่างคือ active กับ reactive hyperemia ต่างกันยังไง มาดู active ก่อนละกัน active เนี่ยมันเกิดเพราะว่า เนื้อเยื่อแถวนั้นมันเกิด metabolism ที่มันมากขึ้น พอมันเกิด metabolism ที่มันมากขึ้นปุ๊บ พวกออกซิเจนอะไรมันก็ต่ำลงคาร์บอนไดออกไซด์มันก็เพิ่มขึ้น แล้วก็มี metabolite ต่างๆ ที่เกิดจากเมตาบอลิซึมเนี้ยเพิ่มขึ้น แล้วก็เข้ามาใน extracellular fluid ซึ่งไอสารพวกนี้นี่แหละ มันจะไปกระตุ้นให้ arteriole ขยายตัวโดยตรงเลย ขยายตัวปุ๊บ ความต้านทานของหลอดเลือดก็ลด เลือดก็ไหลเข้ามามากขึ้น มันก็เลยมีออกซิเจนมา supply มีสารอาหารมา supply ให้เพียงพอกับเมตาบอลิซึมที่เกิดขึ้นในเนื้อเยื่อนั้น อันนี้คือ concept ของ active hyperemia active คือเหมือนเนื้อเยื่อนั้นมันเกิดเมตาบอลิซึมเยอะ มันก็เลยต้องการเลือดเข้าไปเลี้ยงมาก มันก็เลยเกิดสัญญาณแบบนี้ส่งเพื่อให้เลือดมาเลี้ยงทิชชูนั้นมากขึ้น อันต่อมาคือ reactive hyperemia อันเนี้ยมันจะเกิดจาก occlusion คือต้องเกิด occlusion ก่อน หมายถึงหลอดเลือดจะต้องเกิดการอุดตันก่อน ถึงจะเกิด reactive hyperemia พอหลอดเลือดเกิดการอุดตันปุ๊บ ไอ้พวกเนื้อเยื่อที่อยู่หลังการอุดตันนั้นน่ะ มันก็มีเลือดไปเลี้ยงไม่พอ มันก็เลยเกิดเหมือนเดิมแหละ ก็มีออกซิเจนก็ต่ำลงคาร์บอนไดออกไซด์ก็สูงขึ้น แล้วความเป็นกรดก็สูงขึ้นด้วยเพราะออกซิเจนไม่มี มันก็ต้องไป anaerobic respiration แทน แล้วพวกเนี้ยมันก็จะมากระตุ้นให้ arteriole มันขยายตัวเหมือนเดิม แล้วพอไอการอุดตันนั้นมันหายไปปุ๊บ blood ก็ flow ไปถึงทิชชูนั้น มันก็เลยจะกลับมาเป็น normal อันนี้คือ reactive hyperemia active เกิดจาก metabolism ที่มากขึ้น reactive เกิดจากการอุดตันของหลอดเลือด คอนเซปต์มีประมาณนี้ แค่นี้แหละ ไม่ได้มีเยอะมาก เรื่องของ local control ประเด็นต่อมาคือเรื่องของการควบคุม blood volume อันเนี้ยเด็ด อธิบายได้ยาว อย่างที่เรารู้ๆกันว่า blood volume เนี่ย มันส่งผลต่อ blood pressure ได้ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเลือดมันมีมาก มันก็จะดันผนังหลอดเลือดมาก blood pressure ก็สูง ถ้ามันมีน้อยมันก็ดันน้อย blood pressure ก็ต่ำ แล้วการที่เกิดการเปลี่ยนแปลงของ blood pressure เนี่ย แน่นอนว่ามันก็จะต้องเกิดการ response บางอย่างเพื่อให้ blood pressure มันกลับมาเป็นปกติ อย่างที่เรากล่าวไปแล้วก็คือทำผ่าน baroreceptor ซึ่งอันนี้มันเกิดเร็ว มันคือ response ที่เกิดผ่าน nervous system มันเกิดเร็วอยู่ละ แต่ว่าถ้าเกิดว่าปัญหามันเกิดจาก blood volume ที่เพิ่มขึ้นมากเกินไปล่ะ อันนี้มันไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ต้นเหตุถูกไหม ดังนั้นการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุก็คือเราต้องไปเปลี่ยนแปลง blood volume ด้วย แล้วอวัยวะอะไรที่ทำหน้าที่ในการควบคุม blood volume ควบคุมน้ำเข้าควบคุมน้ำออก ก็คือไตถูกไหม ดังนั้นในกรณีนี้จะเป็นกรณีที่ระบบของ CVS มันทำหน้าที่ร่วมกับไตระบบขับถ่าย ถ้าเกิดว่า blood volume มันมากเกินไป มันก็จะไปกระตุ้นไตให้เกิดการขับน้ำออกมากขึ้น หรือถ้าเกิดว่า blood volume มันมากน้อยเกินไป มันก็จะกระตุ้นให้ไตเนี่ยขับน้ำออกน้อยลง มันก็จะเป็นการเพิ่มลด การดูดกลับน้ำ ประมาณนี้ ดังนั้นในเรื่องนี้จะมีไตเข้ามาเกี่ยวข้อง มาดูกันว่าเรามีกลไกอะไรบ้างที่มันเกี่ยวข้องกับการควบคุมปริมาณเลือดเนาะ เอามาดูที่กลไกแรก นี่คือกลไกที่ทำผ่าน ADH ADH เป็นฮอร์โมน มีอีกชื่อหนึ่งว่า vasopressin ก็สิ่งที่กระตุ้นให้เกิดการหลั่ง ADH ออกมาเนี่ย มีอยู่ 3 อย่างหลักๆ ก็คือ blood pressure ที่ลดลง blood volume ที่ลดลง แล้วก็ osmolarity ที่เพิ่มขึ้น เวลาผมใช้คำว่า osmolarity ถ้าแปลเป็นภาษาไทยบ้านๆ ก็คือเลือดข้นนะ เลือดข้น blood มี osmolarity ที่เพิ่มขึ้น ซึ่งมันเกิดจากอะไรได้บ้าง ไอการที่ osmolarity มันเพิ่มขึ้นได้เนี่ย อาจจะเกิดจาก dehydration ก็ได้ ตัวทำละลายก็คือน้ำมันลดลง คุณขาดน้ำ หรืออาจจะเกิดจากอย่างอื่นก็ได้ที่มันเข้าไปเราไปเพิ่มความเข้มข้นของเลือด เช่นโซเดียม สามอย่างนี้ มันก็จะไปกระตุ้นที่ไฮโปทาลามัส ไฮโปทาลามัสมันก็เลย response โดยการสร้าง ADH ออกมา แต่ว่า ADH อย่างที่เราเรียนมาตอนชีวะม.ปลายว่ามันไม่ได้หลั่งที่ไฮโปทาลามัส แต่มันสร้างแล้วไปหลั่งที่ posterior pituitary ต่อมใต้สมองส่วนหลัง แล้วอีกขาหนึ่งมันก็ไปกระตุ้นให้เราหิวน้ำมากมากขึ้นด้วย เราก็จะไปดื่มน้ำ พอเราดื่มน้ำปุ๊บ blood volume ก็จะเพิ่มขึ้น แล้วมันก็จะแก้ปัญหาที่เหลือตามมาได้ อันนี้ตรงไปตรงมาอยู่แล้ว แต่ว่าอันเนี้ยหลังจากที่ ADH มันถูกไปหลั่งที่ posterior pituitary แล้วเกิดอะไรขึ้นต่อมา สิ่งที่มันทำก็คือมันก็จะไปกระตุ้นบริเวณท่อหน่วยไต ให้มีการ express ของโปรตีน aquaporin เพิ่มมากขึ้น Aquaporin เนี่ยเป็นโปรตีนที่ใช้ในการลำเลียงน้ำดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณมี aquaporin เพิ่มขึ้นมากขึ้นมันก็จะเกิดการดูดกลับน้ำ จากท่อหน่วยไตเนี่ยกลับเข้าไปสู่กระแสเลือดมากขึ้น ดังนั้นมันก็เลย เกิด response ทำให้ blood volume มันเพิ่มขึ้นด้วยเหมือนกัน อันนี้คือขาของ ADH นะ เป็นแบบนี้ แล้ว เสริมนิดนึงแล้วกันว่าเพราะด้วยเหตุเนี้ยคุณ ถ้าเกิดว่า blood volume เราไม่ได้ลดแต่ว่า osmolarity เราอ่ะ มันเพิ่มขึ้น แล้วไปกระตุ้นให้เกิดการหลั่ง ADH ได้เหมือนกันจากการที่เรากินโซเดียมมากขึ้นไปเนี่ย มันก็จะเกิดการดูดกลับน้ำมากขึ้นไปด้วยเหมือนกันจนบางทีมันดูดกลับน้ำเกินเราก็เลยจะเห็นตัวเราบวมนี่คือสาเหตุที่ว่าทำไมเวลาคุณกินมาม่าตอนกลางคืนแล้วตัวคุณบวมเพราะว่าคุณกินโซเดียมเข้าไปแล้วโซเดียมไปกระตุ้น ADH ได้ แบบนี้ กลไกต่อมาที่มีผลในการควบคุมเหมือนกัน คือ RAAS ย่อมาจาก Renin Angiotensin Aldosterone System ก็คือไอ้สามตัวนี้นี่แหละเป็นฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับไอ้ขานี้ RAAS ทำอะไร มันมีอยู่2อย่าง หลักๆจริงๆมีมากกว่านี้นะแต่ผมเอา2อย่างหลักๆที่ไปกระตุ้นให้เกิด RAAS ได้ก็คือ blood pressure ที่ลดลง กับ GFR ที่ลดลง ซึ่งมันก็ค่อนข้างจะไปในทางเดียวกันนะเพราะว่า GFR มันก็ขึ้นกับ blood pressure ถ้าเกิดว่าเลือดมันไหลมาด้วยความดันที่มากมันก็จะเกิดการกรองมาก GFR ก็สูง ซึ่ง GFR นี่มันวัดจากอะไร ผมพูดไปยังนะว่า GFR ย่อมาจากอะไร glomerular filtration rate อัตราการกรอง ที่ glomerulus มันวัดยังไง มันวัดจากปริมาณ โซเดียมคลอไรด์ แล้วเซลล์อะไรวัด มันจะเป็นเซลล์ที่ชื่อว่า macula densa ถ้าเกิดว่ามันวัดได้ว่า เฮ้ยโซเดียมคลอไรด์มีน้อยว่ะแปลว่าเลือดน่าจะเข้ามาน้อยแปลว่าอัตราการกรองก็น่าจะน้อยเหมือนกัน มันก็จะตีความว่าเฮ้ย GFR ต่ำ ผมเอาภาพประกอบให้ดูนิดนึง นี่คือ บริเวณของ โกลเมอรูลัส อันนี้ afferent นี่ efferent arteriole แล้วท่อหน่วยไตอ่ะมันก็จะมีบริเวณหนึ่งที่ตัว loop Henle หรือว่า distal tubule เนี่ยมันมาชน กับตรงแถวๆนี้ มันก็จะมีเซลล์ไอ้ตรงเนี้ย ที่อยู่ใน DCT กับอยู่ใน Henle ที่ชื่อว่า macula densa cell ไอเซลล์ตัวนี้มันก็จะทำหน้าที่ในการ sense ปริมาณโซเดียมคลอไรด์ที่อยู่ใน ลูเมนตรงนี้ ถ้ามันมีมากมันก็ตีความโอเคเลือดเข้ามามากถ้ามีน้อยมันก็ตีความโอเคเลือดเข้ามาน้อย แล้ว มันก็จะมีเซลล์อีกเซลล์หนึ่ง ที่อยู่ตรงนี้ เซลล์ที่อยู่ตรงเนี้ย มันคือ juxtaglomerular cell ไอ้บริเวณตรงนี้คือ juxtaglomerular apparatus มีเซลล์อยู่ตรงนี้ ซึ่งไอการที่ blood pressure ลดกับ GFR มันลดเนี่ย มันก็จะไปกระตุ้นให้ juxtaglomerular cell เนี่ย หลั่งสารตัวหนึ่งออกมา ชื่อว่า เรนนิน เรนินแบบ N ตัวเดียว พอถ้า เรนนิน N 2ตัวจะเป็นอีกอย่างหนึ่ง ที่เราโดนหลอกกันว่ามันเอาไว้ย่อยนมในกระเพาะอาหาร ซึ่งจริงๆในคนไม่มีนะ ไปตามอ่านในเพจผมได้ครับ อันนี้นอกเรื่องกลับเข้ามา เรนิน เรนินทำอะไร เรนินเนี่ยเป็นเอนไซม์ที่ทำหน้าที่ในการเปลี่ยนสารที่ชื่อว่า angiotensinogen ให้กลายเป็น angiotensin 1 ซึ่งไอ angiotensinogen เนี้ยมาจากตับตับสร้างอยู่ตลอดเวลาเลย แต่ว่ามันจะ active ก็ต่อเมื่อเรนินมันหลั่งออกมา แล้วเปลี่ยนไอ้นี่ให้กลายเป็น angiotensin 1 แล้ว angiotensin 1 ก็ไม่หยุดแค่นั้น จริงๆ มันเริ่มทำงานได้แล้วแหละ แต่ว่าประสิทธิภาพมันยังไม่ได้ดีมาก มันต้องเปลี่ยนต่อให้กลายเป็น angiotensin 2 ตัวที่มาเปลี่ยนก็คือ ACE angiotensin converting enzyme มาเปลี่ยนให้กลายเป็น angiotensin 2 ซึ่งไอตัวนี้แหละจะเป็นตัวที่มีบทบาทหลักมาก ๆ ในการควบคุม RAAS มันทำอะไรบ้าง ผมขอสรุปเป็นกลไกหลัก ๆ ของมัน 3 อย่างแล้วกัน อย่างแรกคือมันไปกระตุ้นให้เกิด vasoconstriction อย่างต่อมาคือมันสามารถไปกระตุ้นไฮโปทาลามัสได้ด้วย พอมันไปกระตุ้นไฮโปทาลามัสปุ๊บ มันก็จะเกิด response เหมือนกับที่ผมว่าไปเมื่อกี้นั่นแหละ มันก็หลั่ง ADH แล้วก็หิวน้ำ แล้วมันก็ไปกระตุ้น adrenal cortex ก็คือต่อมหมวกไตเนาะนี่คือต่อมหมวกไต ต่อมหมวกไตมี 2 ชั้น คือชั้นนอก ชั้นนอกเรียก medulla ชั้นในเรียก cortex adrenal cortex เนี่ยทำหน้าที่ ขอโทษ ขอโทษ ผมสลับ ชั้นนอกเนี่ยเรียก cortex ชั้นในเรียก medulla adrenal cortex มันจะผลิตฮอร์โมนอยู่ตัวหนึ่ง ชื่อว่า aldosterone angiotensin 2 มันก็ไปกระตุ้น adrenal cortex ให้ผลิต aldosterone aldosterone มันก็จะทำหน้าที่ไป กระตุ้นท่อหน่วยไตอีกละ ไปทำให้เกิดการดูดกลับโซเดียมมากขึ้น แล้วน้ำก็ตามโซเดียม ดังนั้นน้ำก็จะถูกดูดกลับเข้าไปด้วย ผลสุดท้ายก็คือ blood volume ก็จะเพิ่มขึ้น เห็นไหมว่าสุดท้ายแล้วมันจะมาแก้ปัญหา ที่ว่า เฮ้ย blood volume น้อยล่ะ blood pressure ต่ำก็ไปทำให้มันเพิ่มขึ้นซะโดยการเติมน้ำเข้าไปในระบบ แบบนี้ เดี๋ยวขยับนิดนึง โอเค ต่อมา ระบบที่3คือการหลั่ง ANP NP เนี่ยย่อมาจาก Natriuretic Peptide เรามาดูกันว่าทำไมมันถึงได้ชื่อนี้ ก็ การหลั่ง ANP จะถูกกระตุ้นเมื่อ blood volume มันเพิ่มขึ้น พอ blood volume มันเพิ่มขึ้นเนี่ยมันมีเลือดอยู่ในระบบมากขึ้นมันก็จะมีเลือดที่ไหลย้อนกลับมาหาหัวใจมากขึ้น ก็หมายถึงว่า venous return มันเพิ่มขึ้น venous return เพิ่มมากขึ้น มันก็จะทำให้ผนังของ atrium เนี่ยมันเต่งตึงมากขึ้น พอการที่ผนัง atrium มันเต่งตึงมากขึ้นเนี่ยมันก็จะไปกระตุ้น ให้เกิดการหลั่ง ANP ออกมา ANP เนี่ย มีหน้าที่ ผมสรุปสั้นๆเป็นหลักๆอยู่2อย่าง อย่างแรกก็คืออะไรที่กล่าวมาทั้งหมดก่อนหน้านี้ไอ้ระบบ ADH aldosterone renin อะไรที่ว่ามาเนี่ย ไปยับยั้งมัน เพราะว่าอย่าลืมว่าไอ้พวกเนี้ย มันไปกระตุ้นให้เกิดการ ให้ blood volume มันเพิ่มขึ้นถูกไหม พวกนี้มันไปกระตุ้นให้ blood volume มันเพิ่มขึ้นแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับการหลั่ง ANP คือ blood volume มันเพิ่มขึ้นอยู่แล้วเราไม่อยากให้มันเพิ่มขึ้นมากกว่านี้อีก ดังนั้น ANP เลยต้องหลั่งมาเพื่อยับยั้งพวกนี้ อีกอย่างหนึ่งที่มันทำก็คือ มันไปกระตุ้นให้เกิดการหลั่งโซเดียม ออกมากขึ้น น้ำด้วยเหมือนกัน ไปหลั่งออกให้มากขึ้น เพื่อที่จะลด blood volume ดังนั้นถ้าเกิดว่าจะให้ผมสรุปนะว่ากลไกพวกนี้ อะไรหลั่งออกมาเมื่อไหร่เนี่ย มันจะมี2กลไกบน ที่หลั่งออกมาถ้า blood volume มันลดลง หรือความดันมันลดลง ก็คือพวก ADH aldosterone หรือ angiotensin 2 เนี่ย พวกเนี้ย มันจะหลั่งออกมาเมื่อ blood volume มันลดลง หน้าที่ของพวกมันคือทำให้ blood volume มันเพิ่มขึ้น แล้วก็ทำให้ blood pressure เพิ่มขึ้นด้วย ส่วนอีกขาหนึ่ง ANP เนี่ย อันนี้จะตรงข้าม ANP จะทำให้ blood volume ลด blood pressure ลด อันนี้คือสรุปแบบ คร่าวๆมากๆเลย ถ้าเกิดว่าจำกลไกพวกนี้ได้ไม่หมดก็หลักการตรงนี้สำคัญว่าอะไรทำให้ blood volume เพิ่มอะไร blood volume ลดเนาะ ฮอร์โมนพวกนี้ โอเค มาต่ออีกไหม อ๋อหมดแล้วว่ะ โอเคเลคเชอร์นี้น่าจะ หมดแล้วใช่ไหมวะ โอเค หมดแล้วแหละ หลักๆ concept หลักๆที่สำคัญมันมีประมาณนี้ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ